สนับสนุนโดย Isuzu มิว เอ็กซ์ Chain Drive ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าอีกหนึ่งบทบาทของคนขายนม จะเป็นนักแข่งรถซิ่งควบคู่ไปด้วยครับ
ความฝันส่วนตัวของพี่มอสอะครับ จริง ๆ ตั้งใจอยากจะเปิดร้านขนมต่อจากคุณพ่อคุณแม่จริงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เลย
เออ
เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยร้านเราขายอยู่ริมถนนเนาะงานก็ดูเป็นงานลำบากพอหลังจากช่วงพลิกผันในปีสามเจ็ดอ่ะแล้วตอนนั้นผมก็เรียนจบแล้วต้องไปประกอบอาชีพแต่ว่าพอเรามาดูแล้วการทำกิจการต่อยอดที่บ้าน
ครับ
work สุดแล้วเพราะตอนนั้นภาพพจน์มันเกิดขึ้นแบรนด์มันเกิดขึ้นแบบนี้
อ่ะแล้วฝันจริงๆพี่อยากทำอะไร
อยากเป็นนักแข่งรถ
อยากเป็นนักแข่งรถ
<laughs> ผมรู้จักนิกกี้ลาด้าตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะ
เออ
และในช่วงนั้นคุณลุงเปิดเต็นท์รถมือสอง
เออเออ
โหผมก็ยิ่งตื่นเต้นเดี๋ยวแกก็ขับรถอันนั้นมาเดี๋ยวแกขับรถอันนี้มาผมรู้สึก โอ้โหชีวิตนี้กับรถนี่รู้สึกแบบ
ชอบ
สุดๆเลยอะ
อ่ะแล้วทุกวันนี้พอมาเปิดร้านเกี่ยวกับนมได้ทำอะไรเกี่ยวกับรถบ้างไหมครับ
ก็อยากเป็นนักแข่งรถไง
อ่า
พอมีโอกาสก็เลยต้องรีบไปแข่งอะไรประมาณนี้ก็แข่งมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วแข่งรถแต่แข่งรถผมแข่ง one make race เนาะแข่งอยู่ช่วงสั้นๆไม่กี่ปีแต่มอเตอร์ไซค์ผมแข่งนานกว่า
อ่า อ๋อ มอเตอร์ไซค์อะไรครับ
ก็พวก superbike อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้วิบากไม่ได้อะไรอย่างงี้ไม่ได้มอเตอร์ครอส
ไม่ได้วิบากใช้เป็นเป็นเป็น racing อะฮะเป็น racing circuit อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นชื่อว่า Perspective พาไปเที่ยวหน่อยได้ไหมครับ ด้วยไอ้สิ่งที่พี่ถนัดเนี่ยแหละอ่า
โอเค ยินดีฮะยินดี
เออ นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้ขึ้นรถนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์เราจะไปไหนกัน
ธรรมชาติ อ่าผมจะพาขึ้นไปทางดอยสุเทพนะครับและระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพเนี่ยจะมีวัดแห่งหนึ่งชื่อว่าวัดผาลาด
อืม
ซึ่งในความรู้สึกผมผมรู้สึกประทับใจสถานที่นี้มากเลยรู้สึกเป็นอะไรที่เหมือน Amazing เพราะว่าใกล้บ้านมากแล้วเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง
หลังจากอยู่มาสิบกว่าปี
ใช่
อุ้ยน่าสนใจมากครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
<laughs> เชยมาก ครับผม
อ่าไปครับ เอาละครับเรามาถึงแล้ววัด
ผาลาด
จากตามประวัตินะครับเท่าที่ทราบมาวัดผาลาดเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยตอนที่พระเจ้ากือนาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานที่ดอยสุเทพเนี่ยนะครับตอนก่อนที่จะมาประดิษฐานเนี่ยท่านเนี่ยต้องการจะเสี่ยงทายว่าจะเอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปบรรจุไว้ที่ไหนดีก็เลยให้ช้างเนี่ยเดินไปเรื่อยๆเผอิญว่าช้างเนี่ยเดินมาจนถึงตรงแถวผาลาดเนี่ยแล้วงอเข่าหนึ่งทีแต่ช้างเชือกนั้นเนี่ยดันลุกขึ้นเดินต่อไปจนถึงพระธาตุดอยสุเทพตรงนี้ก็เลยสร้างวัดขึ้นมาชื่อว่าวัดผาลาด
ครับผม อืม ซึ่งคำว่าผาลาดเขาบอกว่ามาจากคำว่าพะเลิศ
พระเลิศแปลว่า
พะเลิศในภาษาเหนือแปลว่าลื่นครับ
ผมเองยังไม่เคยมีโอกาสได้เข้าไปอืมต้องให้พี่เป็นคนพานำเที่ยว
จริงไหมฮะ ยินดีครับเชิญครับ
ครับเชิญครับ
พอยืนตรงนี้เนี่ยในช่วงที่มีน้ำเนาะแต่ตอนนี้เหมือนน้ำไม่ค่อยมีไง
โอ
เนี่ยน้ำเนี่ยฮะจะไหลผ่านกลางวัดไปอ่ะแต่ตอนนี้เราเดินไปฝั่งนั้นได้เลยนะแต่
้ เออเดินไปดูไหมครับ
ได้ฮะแต่ผมว่าแนะนำเดินขึ้นข้างบนดีกว่าตามทางเดิน
นี่ไง นี่ไง
ปกติตรงนี้มันเป็นทางน้ำตกฮะเนี่ยที่เขาจะพะเลิดกันแล้วมั้งฮะเนี่ย
<laughs>
จากมุมเนี้ยคุณเปอร์ต้องใช้จินตนาการว่าในวันที่มันมีน้ำตกมาเนี่ยแล้วเรายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราเห็นเมืองอ่ะ
เออ อ๋อหูเฮ้ยเห็นเมืองจริงด้วย
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ใกล้บ้านเราแค่ห้านาทีสิบนาทีแต่แบบเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งอ่ะ
จริงๆพี่เป็นคนชอบตั้งคำถามเปล่า
อืมอาจจะใช่นะ
เวลาเห็นที่บ้านทำการผสมนมทำสังขยาทำขนมปังเนี่ย
ใช่ผมก็จะสงสัย
เราเกิดคำถามไหมอ่า
สงสัยตลอดถามตลอดแต่ผมโชคดีตรงที่แม่เลี้ยงผมเนี่ยเขาไม่เคยคิดว่ามีคำถามไหนผิดอ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นเวลาผมยืนอยู่ข้างๆเวลาทำอาหารแม่เลี้ยงจะให้ผมชิม มอสรสชาติเป็นยังไงผมก็ก็อร่อยนะมันหวานไหมก็หวานนะมันหวานแบบแหลมหรือหวานแบบกลมผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะมันมีกลมๆแหลมๆด้วยมาแค่หวานใช่ถ้ากลมเนี่ยมันจะกลมๆแล้วมันจะไม่ทิ่มถ้าแหลมมันจะมันจะรู้สึกมันมันไม่กลมอ่ะ อ๋อ
แหลมบาดคอ
อะไรแบบนั้นตอนนั้นหลังจากผมเริ่มเรียนรู้ผมจะบอกอ๋อมันแหลมไปนิดนึงอันนั้นไปนิดคือเวลาผมถามอะไรแม่เลี้ยงเนี่ยมักจะมีได้คำตอบเสมอผมก็เลยถือว่าผมโชคดีได้ครูในบ้านฉะนั้นชีวิตในบ้านผมจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเรื่องพวกนั้นเท่าไหร่
อ่า เออ อืม การที่เราขี้สงสัยเนี่ยมันดียังไงครับ
ทำให้ผมพยายามหาคำตอบกับทุกอย่างเลยไงแต่จริงๆสุดท้ายทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการเลิกสงสัยดีกว่า
อืม เพราะมันจะทำให้เราเป็นทุกข์
ใช่พอเราเจอใครที่เรารู้สึกสนิทเราก็จะพูดมากจนเกินพอดีในช่วงเวลาหนึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีปัญหาในการเข้าสังคมกับเพื่อนๆอะไรตอนประถมก็ดีหรือตอนมัธยมต้นหรือว่ามัธยมปลายช่วงต้นๆเนี่ยผมก็จะโดนเพื่อนรังแกโดนเพื่อนแกล้งตลอดคือถ้าเราเคยดูหนังเด็กคนนึงซึ่งแบบ
นั่ง
ผมมันต้องโดนเพื่อนแกล้งหรือว่าอย่างหนังฝรั่งเรียกว่าไอ้ไอ้นี่มันเป็น loser หรืออะไรเงี้ยผมก็คือเด็กคนนั้นอะ
จริงป่ะ
จริงผมก็เป็นอย่างนั้นเลยอะแต่ว่าถึงทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกขอบคุณเพราะว่า มันทำให้เรามีความเข้มแข็งเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะมันทำให้ผมมาถึงจุดเปลี่ยนในช่วงเวลาหนึ่งเหตุการณ์นั้นน่ะมันมีอยู่วันหนึ่งผมก็นั่งอยู่กับตัวเอง อยู่ดีๆเหมือนกับผมถามตัวเองอ่ะเฮ้ยทำไมเราต้องโดนเพื่อนแกล้งตลอดเลยตั้งแต่ป สี่ จนถึงม ห้า เนี่ยทำไมเราต้องต้องโดนเพื่อนแกล้งทำไมมันเป็นเพืราะอะไรแต่อยู่ดีๆวันนั้นมันมีคำตอบอ่ะมันเหมือนมีเสียงตอบออกมาจากภายในของเราบอกว่าก็มึงทำตัวเองไงแล้วกูทำอะไรตรงไหนอ่ะคำพูดมึงไงบอกว่าจะทำแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดพูดท้าทายคนอื่นแต่สุดท้ายก็ไม่กล้าที่จะทำจริงหลังจากวินาทีนั้นนะผมกลายเป็นอีกคนนึงไปเลยอ่ะเพื่อนที่ปกติแกล้งผมเป็นประจำทุกวันเดินเข้าห้องมาแล้ว
อ ม
มันทำท่าจะมาตบผมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดิมๆผมก็จะบอกบอกว่าเฮ้ยอย่าทำกูเนี่ยแต่วันนั้น ด้วยความที่มันเป็นผมคนใหม่อ่ะ ผมรู้ว่ามันกำลังเดินมาผมพอมันง้างมือผมมองนั่นจะทำอะไร มันก็ มันก็เดินผ่าน ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ได้ผล
เปลี่ยน inner แค่เปลี่ยน inner
ใช่ ใช่แค่
เออ
คุณไม่สามารถแก้ไขสภาพแวดล้อมได้หรอกแต่สิ่งที่คุณทำได้คุณต้องทำตัวเอง
อืม
และนั่นกลายเป็นตัวตนของผมจนจบม หก เลย
การแข่งรถขับมอเตอร์ไซค์การแข่งขันต่างๆเนี่ยเหมือนกับการขายขนมปังปิ้งทาเนยใส่สังขยาขายนมไหมครับ
ในเวลาที่เราอินกับมันนะความมันและความภาคภูมิใจบางทีมันแทบไม่ต่างกันเลยอะทุกอาชีพอะทุกอย่างมันต้องอาศัยจิตวิญญาณในการไปดำเนินการทั้งนั้นแล้วพอผมบอกกับพนักงานเสมอบอกว่าคุณรู้ไหมว่า ยิ่งคุณทำให้ดีมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นศักดิ์ศรีของตัวคุณเองมากเท่านั้นต่อให้คุณไม่ว่าคุณจะทำงานดูแล้วเป็นงานบริการต่ำต้อยแค่ไหนแต่ถ้าคุณตั้งใจคำว่าศักดิ์ศรีและคำว่าคุณค่ามันเกิดขึ้นผมก็เลยมองอยู่เสมอว่าอาชีพของเราเนี่ยมันเป็นงานบริการนะฮะถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบในชนชั้นสังคมจะถือว่าต่ำต้อยผมก็ยอมรับว่ามันต่ำต้อยแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยใช้ใจต่ำไปทำ
การสืบทอดจิตวิญญาณในการทำร้านมนต์นมสดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างเหนียวแน่น เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณมอสและมนต์นมสดสาขาเชียงใหม่ สามารถครองใจนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้แวะเวียนกันมาอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะครับ